ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบหกนะครับ วันพฤหัสที่สิบหกธันวาคมหกสี่ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียว มีควายแม่สาวท้องแรกนะครับเด้อมีควายแม่สาวท้องแรกมาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สาวท้องแรกนะครับ สาวท้องแรกนี่เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งเอกสารครับผมนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้ครับผมนะครับผสมเบิ่มพันล้านไว้ได้จักมื้อจักเดือนเดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้อ่านให้เบิ่งนะครับ มีใบมีหลอดนะครับเด้อผสมเบิ่มพันล้านไว้มีใบมีหลอด ผสมวันที่สิบเจ็ดตุลาหกสี่ครับผมนะครับ กำหนดคลอดวันที่สามสิบกันยาหกห้าครับผมนะครับ ผสมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วก็สามารถตรวจสอบในเอกสารได้ครับผมนะครับมีเบอร์โทรหมอนะครับ รายละเอียดต่างๆก็อยู่ในนี้แหละครับผมนะครับ เขาผสมมาได้ร่วมเบ็ดเสร็จแล้วได้ประมาณสองเดือนครับผมนะครับสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยสามสิบห้าครับผมนะครับ ได้ร้อยสามห้าใจวิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆเพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งนี่ก็ร้อยสามสิบสามพ่อครับผมนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อไปครับผมนะครับ อ่ะเฮามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันจักหน่อยครับผมก่อนสิตัดสินใจว่าสินค้าเฮาสมควรทำใดนะครับ นะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิถ่ายเบิ่งรอบตัวจักหน่อยนะครับ ควายตัวนี้บ่มีตำหนิหยังเด้อครับเด้อนะครับมีแต่ความสวย ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี่ครับผมนะครับ มีแต่ความสวยนะครับ วิทย์ภูเขียวก็ว่าสมราคาล่ะ อ่าเบิ่งท้ายจักหน่อยเบิ่งหางครับผม ท้ายดีหางลึกครับผมนะครับ ลำตัวดีแผ่นหลังสวยนะครับ นะครับ อ่ะเบิ่งมาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ หน่วยการ พี่น้องบ้านเฮาก็เห็นหน่วยการเห็นท่าทางเห็นความต่ำความสูงแล้วละวิทย์ภูเขียวก็บอกไปเบิดแล้วนะครับ บัดที่นี้วิทย์ภูเขียวก็สิมาเสนอเสนอราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังนำกันครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าแต่วิทย์ภูเขียวประกันตีต่ำๆไว้ร้อยสามสิบสามนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิ เปิดในราคานะครับ เปิดในราคาแปดหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับพร้อมผสมเบิ่มพันล้านไว้สองเดือนอยู่ในท้องนะครับ แต่ควายตัวนี้นะครับวิทย์ภูเขียวว่ามันติดแล้วล่ะนะครับบ่คืนอีกจักเทียครับผมนะครับ ผสมไว้สองเดือนแล้วก็นิ่งแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปก็ ผมว่านี่ได้รุ่นลูก ทายาทของพ่อพันธุ์ควายยักษ์คือเบิ่มพันล้านครับผมนะครับอยู่ในท้องเขานี่เบิ่มพันล้านนะครับ ได้เป็นรุ่นเลยแหละครับสำหรับควายควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดไว้ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าผู้ใดสนใจ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้าครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ